่าร่วงโอ้ัวน่ดอสอนป่าก็ไปสอนป่าครับตอนนี้สลีมาหอดจุดนี้ออกจากบ้านคณีนเลยมาอยู่ในเกือบครึ่งทางแลวพี่น้องอยู่ในเส้นทางนี่มีแต่ส่วนมีแต่นั้นของสบานนะเขตผ่านเส้นทางจุดนี้ไปพี่น้องนี่สังเกตเส้นทางนี่ เขตนี่น่ะบบคือเขตบ้านซารีเดอพี่น้องเด้อเป็นเขตป่าอุดมสมบูรณ์อ่าขอดจุดนี้นี่เขาเขตพะลองเลยพี่น้องนี่สังเกตจากต้นนี่แหละหมู่บ้านพะลองทางหน้านี่แหละจะนด้มเห็นห่างคาเฮือนดูขึ้นไปบนจาวาวมันกินเขาก่อนนี่ แอมไหมกินข้าวแล้วพี่น้องวันนี้เจ้าสาวน่าจะผู้นี้ว่เจ้าสาวผู้ใดเมนบ่กันเละบาระยงกะเลกันไหนเออผู้นี้เนาะน้องเพอนนายเจ้าสาวเจ้าบ่าผู้แรกเจ้าเบานะผู้นั้นผู้ครัวนั้นลาบนั้นเจ้าสาวเจ้าบ่าตอนนี้นี่ยังอยู่ขั้นตอนกินข้าวกินน้ำเลยจังสิได้ลมเวียกทางผู้ใหญ่ทาง่องฝั่งซองฝ่ายลมเบียกแล้วแล้วก็จะได พี่น้องทักทายสบายดีอยู่กับสาลีอีคลิปหนึ่งหลังจากที่คลิปรังสาลีลงคลิปเกี่ยวกับงานดองอยู่ที่บ้านพอ่อพพี่น้องวันนี้มีคลิปเรื่องงานแต่งคือเก่าแต่ว่าอยู่ในขั้นตอนขอเจ้าสาวหรือว่าไปคอไปถกงินต่างๆอะไรนะ่าจะประมาณนั้นอะไรพี่น้องแต่ว่าเมื่อนีนนั้น,นมูสาลีโทรหา้าตั้งแต่สาวๆว่ะเอาไปก็คือหลานของเพื่อนนะมูเพื่อนที่เคยไปเปิดเครื่องเชียงน้ากันนะั่นแหละ เจ้าสาวอยู is, mm ่ท hmm. ี่บ้านพะลองเดียวสิไปขอเจ้าสาวอยู่ที่บ้านพะลองบัานนี้พี่น้องเนาะขับส้มไปทำนการสิเก็บภาพเป็นขั้นตอนก่อนที่เกิดขึ้นงานแต่งก็ต้องผ่านขั้นตอนลักษณะนี้แหละที่สรีได้เอ่ยถึงตอนนี้แหละพี่น้องเนาะขอเจ้าสาวหรือว่าขั้นตอนนัดใหม่ก่อนสีเกิดขึ้นงานดอกงานแต่งงานนั้นพี่น้องเนาะไปขับส้มทำนิการบ้านนี้เก็บภาพบ้านพะลองบ้านที่เสรีเคยไปเปิดเครื่องเสียงกับอาจารย์ไอรีอาจารย์ลี่เพิ่น ซองงานแล้วก็สองข้างที่ชลีเคยไปเปิดเครื่องเสียงบานผลองนะพี่น้องเจ้าสาวก็อยู่พุ่นแหละสิไปขอเมื่อน,นี้นะลานของเพิ่นก็คืออยู่บ้านอนันน้องกบเขตเมืองเซปูนได้เอาบาน,นีทางเจ้า่าวนะก็คือพุ่นแหละน้องกบเจ้าสาวพาลองบมน,นี้ไปขอเจ้าสาวพี่น้องคลิปนี้เกาะพ่วงตู้ทุ่สอนป่า ไปสอนป่าพี่น้อง่อชาวบ้านระวังทางไปพี่น้องตัดภาพไปที่พุ่นแหละสรีขี่มอเตอร,รไ์ไซค์เลยขี่มอเตอร,รไ์ไซค์คนเดียวขี่มอเตอร,ร์ไซค์คนเดีวยวเลยกสิไปเจอกันอยู่พุ่นแหละบ้านพระรองพุ่นเลยพี่น้องดีจะตัดภาพเป็นขั้นตอนแต่ละอย่างในเส้นทางการเดินทางเมื่อนี้เนาะกำลังเดินทางไปบ้านพระรองทีมงานเจ้าบ้าวนี่ก็ขี่รถไงกับเพื่อนสรีหรือว่าทองมิสิกวงทองมิสิกนันแหละ ลานของเพิ่นน่นแหละเดี๋ยวเจอกันอยู่บ้านคณินพี่น้องตอนนี้สรีตัดภาพมาจุดนี้มาฮอดหมบานบ้านหนึ่งพี่น้องนี่บ้านนี่ดิมีป้ายพี่น้องบ้านคณินตอนนี้มาฮอดหมบานคณินพี่น้องนี่ดินี่ดิดป้ายเมืองพีนบ้านคณินเดี๋ยวก็จะได้ ไกลจากบ้านนี้เพื่อสียดหอดหมู่บานพะลองพี่น้องยังอีกหลายกิโลเลยหมบานทิสรีเดินทางมาเนี้นี่ประมาณอยู่30หรือ40กิโลจากบ้านสรีไปหาหมบานที่ไปคอเจ้าสาวนี่คือบ้านคณิ้นพี่น้องยังบ่หอดบ้านพะลองหมู่บานทิศรีเคยถ่ายคลิปเมื่อายเดือนล่าง โมบานเผาบรูอีกจุดหนึ่งพี่น้องบานนี้นีโบมีไฟฟ้าเลยพี่น้องสังเกตจากหมบ้านนี่เป็นหมบ้านที่โบมีไฟฟ้ากลหมู่บานนี่กลหมู่บานนี้ไปพี่น้อง Ban khả Mù ban khả nin, đó, bán khả nền Bán khả nền Phía nóng nọ này Cái <laughs> mua bán này chân hòn mua bán Yên ra nào này mẹ Yên ra nào này Yên Sẽ là cuối แเราย,ยาวนี่แหละพี่น้อง้ขาขะนินสลีเขาไปทางนี้ยังอีกหลายกิโลเดืยรสิไปหอดจอที่ละทึงผ่านเส้นทางจุดนี้ผ่านปา่าผ่านดงเลยผ่านดงป่าหน้าทึบเดียวสิไทยเป็นบางส่วนบางตอนพี่น้องเนาะตอนนี้ไกลออกจากหมู่บ้านคะนี้แล้วพี่น้องเดียวตัดภาพไปที่บ้าน พลองเดี๋ยวเจอกันกาจะเบาจะเบากับเดินทางอีกทางหนึ่งในผลก็เดินทางอีกทางหนึ่งทางนั้นาจะเป็นทางดีกว่านี่อันนี้ก็ประมาณนี้แหละทางพี่น้องเนาะนี่3ามิกิโลหรือสี่สิบจากบานสรีพี่น้องเพื่อสีหอดบานพลองบานกว้างบานพลองนี่บานใหญ่บานกว้างเอาตัดภาพอยู่พุ่นพี่น้องบานนี้ตอนนี้สรีมาหอด จุดนี้ออกจากบ้านคน่นี้แล้วมาอยู่ในเกือบครึ่งทางแล้วพี่น้องอยู่ในเส้นทางนี่มีแต่ส่วนมีแต่อันนั้นของชาวบ้านนะเขตพุนนะมีแต่ผู่นะผูตัวนี้นะผู้สูงนะผู้ตัวนี้จะแนมเห็นอันนี้เส้นทางจะีาามาแต่พุนแหละนี่มาแต่พุนแล้วการสิไปพุนแหละยังอีกหลายกิโลพี่น้องโอ้เส้นทางประมาณนี้แหละเส้ีจเกภาพบางส่วนบางตอนที่ซื่อพี่น้องอันนี้ก็เป็นส่วนมั่นของชาวบ้านนั่นนี่เลยนี่ ่วนมันในเขตหมู่บ้บานนี่แหละบ้านคานีนี่แหละไปพี่น้องมานน้ตัดภาพอย่าพุ่นเดินทางคนเดียวพี่น้องเพื่อสี่ปหอดจอดถึงกับโมเมนง่ายพี่น้องเนาะไปตัดภาพเป็นขั้นตอนมาสลีต้องผ่านเส้นทางจุดนี้ไปพี่น้องนี่สังเกตเส้นทางนี่เขตนี่นาะโบคือเขตบ้านสลีเด้อพี่น้องเดอ้อเป็นเขตป่าอุดมสมบูรณ์เขตป่าที่อุดมสมบูรณ์สังเกตจากต้นนี่นะมีแต่ตน้ตนเต้าต้นมักเต้าพี่น้อง ต้นเตากับไคกับต้นมักฟาเนั่นแหละกับบ่งบอกด้วยปลาที่มีความนาทึและอุดมสมบูรณ์กับลักษณะนี่ละพี่น้องเนาะปลาไม้สวยงามเขตพะลองเนี่ยเป็นเขตปลาไม้มืดทึบพี่น้องนอะเอ้าตัดภาพเป็นขั้นตอนเป็นอะไรเงี้ยในเส้นทางพี่น้องเนาะนี่การเดินทางวันนี้ขี่รถคนเดียวมันอาจจะเงาๆแาเน่พี่น้องเรื่องว่าเส้นทางไก่เนาะไกลประมาณ เทลรีเดาได้เลยว่าประมาณ3 0หรือ40กิโลนะแต่ว่าเส้นทางนี่ประมาณนี้แหละพี่น้องเราให้เอซีเข้าใจน้ำการคลิปนี้เส้นทางนี่เผื่อ4ี่หอดบานของเจ้าสาวเดี๋ยวรุ่นน้ำการพี่น้องอยู่พุ่นว่าพิ่นเห็ดอย่างแน่มีขั้นตอนแบบไรแน่ตามที่สารี่เคยเห็นมานี่มีการกินข้าวกินน้ำ เลวก็สิได้อ,อบรมเวีเยรที่เกี่ยวกับเจ้าสาวเลยเจาเ้าบ่าวตกลงการถกเงินการนัดหมายการแต่งงานการกินดองการเปิดตู้พี่น้องการนัดหมายในช่วงนี้ละขั้นตอนมือที่สีอยากไปไทยเมื่อน,นี้อะไรพี่น้องเนาะไปมานี้ตัดภาพอยู่พุ่นบานะลองสลดมาหอดจุดนี้นี่เขาเขตะลองเลยพี่น้องนี่สเกตจากต้นไม้นี่ต้นไม้ก็มีแต่ต้นแบบ สูงๆก็คือเขตป่าไม่อุดมสมบูรณ์พี่น้องนะนี่สังเกตว่าเส้นทางอันนี้ป่าไม้สลีมาแต่พุ่นเลยมาหอดจุดนี้นี่ก็ถือว่าผ่านไปหลายกิโลครึ่งทางแล้วตอนนี้ซีหอดบานพะล,ล่องแล้วพี่น้องมาหอดครึ่งทางแล้วไปบ้านนี้ตัดภาพเดี๋ยวหอดมูบานกัจจิไทยทำมันมีสายนำจุดหนึ่งนะพี่น้องอ,อ,อันนี้เขตป่าไม้สังเกตจากต้นไม้ในต้นเปื่อย ขึ้นชื่อเรื่องต้นไม้อดุดมสมบูรณ์นะพี่น้องเขตหมู่บ้านพหลงนี่เผาบรูสลีไปทางนี้ถือว่าทางที่เป็นปาแบบนี้จะพานไปแล้วก็ได้เห็นต้นไม้ตน้นอ่าไม้ต่าง,างๆอดุดมสมบูรณ์ลักษณะนี่แหละพี่น้องเนาะตอนนี้สลีเข้ามาโหดหมู่บ้านแล้วพี่น้องนี่นะนี่แหละหมู่บ้านพหลงทางหน้านี่แหละจะได้เห็นรางคาเพื่อนอยู่ ผมมาหอดม่บานแล้วเพื่อนเจ้าสาวที่จะไปคอเมื่อนี่นะสลียังบูฮู้อยู่จุดไหนได้แต่ว่ากลับไปไปสมทบเจอกันกับทีมงานอันเจ้าเ่าพ่นแหละพี่น้องแล้วก็ับไปเบิ่งเจ้าเบาเจ้าสาวนํากัเพื่อนเฮ็ดแบบรดยคอกันแบบรดยอิ่ายททาใดประมาณใดพี่น้องนี่คือบ้านะลองพี่น้องมาหอดแล้วบานใหญ่บานกว้างบานที่เคยไปเปิดตู้เมือ่อหลายมือหลังๆมานี้สลีเคยมาเปิดตู้ม่บานนี่เลย จกลางหมู่บ้านาาบ้านกวางใน่ท้องบานเสียงอะไรนี่แหละมาขอตอนนี้มาฮอดบ้านฮอดบ้านเจ้าสาวแลว้วพี่น้องเฮือนเจ้าสาวแลว้วนี่แหละรถเคยก็ขี่รถตัวนี้แหละทีมงานทางเคยก็มาหลายคนนี่ดิเฮือนเจ้าสาวรังนี่ดิเดี๋ยวอันนี้ทีมงานเจ้าบ่าวก็อยู่เฮือนแลว้วกินขา้าวตอนนี้ เออขากินข้าวอยู่นี่เด็กเจ้าบ่าวแอมบอพรวแอมบอโอ้ทีมงานเจ้าบ่าเขากินข้าวอยู่พี่น้องตอนนี้สลีมาโอดเลยนะมันนี่ผลลักผลใหญ่พผนกระลมอีกฝั่งหนึ่งของเพื่อนนีนฝั่งเขึอนขั้วทีมงานมูเพื่อนของเจ้าเบาผนกินข้าวอยู่ทางขึ้นกับทางนี้แหละสลีก็เก็บภาพมือนวย

chào sao na chào, ni bố chào sao phu đây men bò cá lệ ba lại như cái lệ cái này ừ, nó nòng phân này chào sao chào bao phun lệ chào bảo là phu ăn phu khua năn lạp năn ơ khăn chìn của cha, cha thế à cứ đơn trạc là nẹ như mấy này nẹ cái <laughs> nó sẽ thêm mì rồi cho ta cha. เจ้าสาวเจ้าเบ่าตอนนี้นี <monastery> <S <S ่ย <ramen response> ังอยู่ขั้นตอนกินข้าวกินน้ำเลยจังสิได้ลมเวียกทางผู้ใหญ่ทาง่องฝั่ง่องฝ่ายลมเวียกแล้วๆก็จะได้ได้ลายยางนบางส่วนชลีกะไทยทําได้แลวกะไทยทําไปโอ้เจ้าสาวพี่น้องจ้าฝั่งผู้ใหญ่ฝ่นลมเบียกฝั่งนี่ฝั่งเฮือนใหญ่ผู้ชาย ข้างในเฮือนพลเอ่น้องลมเบียดอยู่ตอนนี้เขาลมเบียดจะเบาผสมกันก่อนก่อนจะขึ้นไปอีกเท่อนึงลมเบียดหรือว่าตกลงกัน พอเมียพี่น้องก็คือว่าแล้วได้ขั้นตอนแต่สรีบร้ขึ้นไปไทยในจุดนั้นนั่นการเว้จ้าพี่น้องก็มีแต่ทางเจ้าบ่าวในซีนิเมือ่อบาเนี้ออกเดินทางเมือ่อนี่แหละพี่น้องอันนี้คือทีมงานทางเคยือวเจ้าบ่าวี่ขึ้นรถแล้วบานนี้ไปเมื่อบ้านคือเก่าบ้านน้องกบคือบ้านของเจ้าบ่าวพี่น้องอเงินเซโปนอันนี้เป็นเขตเมืองมีเขตเมืองพีนจนนี่นะเขตเมือแล้วบา้าน พุนและทางเคยก็ทางพุนแหละไมาี้่นะเงัเลยถึงเมือแล้วบันนี้องเลยพากันเมือแล้วเาไปไหน้วยน่าักไทยเลย่ยล่ะาวาวคนนั้นาสาวาาวผู้เสาอขาคุ้มา้ หลุดแล้วบันไหเกียอเมื่อมาแล้วพี่น้องเอา้าสิเก็บภาพเป็นขั้นตอนแต่ละอย่างไปน้่มืลนี้เมื่อ,อไปแล้วพี่น้องนี่และทีมงานเจ้าบ้าหรือว่าทีมงานทางเคยเพื่อสีเมื่อหฮอดบ้านพี่น้องโอ้ยผ่านขั้นตอนหลายๆอย่างอันนี้นะ ก็นี่แหละประมาณนี้แหละจะรีกับอัปเดตถือว่าเป็นคลิปแรกที่มาขอผู้สาวบ้านพหลองแล้วก็คลิปแรกที่มาทางนี้กับทีมงานเจ้าเบาเจ้าเบาบ้านน้องกบทะเลยมอีกครั้งหนึ่งพีองน้องก็เป็นเขตเมืองซีโป้แล้วก็เจ้าสาวนี้เป็นเขตบ้านพหลองนี่แหละบ้านในทางนี่ก็โอ้ยพี่น้องเลยเป็นป่าเป็นดงมุดทึบ เขตปล่ารดมสมบูรณ์นะบางจุดบางบอนสรีกับบอได้ทายถ้ำนะบอนการเบาจ้าโอบล่มการสู่ข้อการอามอมเง,งินต่างๆบอา,าน่าจะมีประมาณนั้นละพี่น้องแต่ละชนเผ่าแต่ว่าที่สลี่ายทําเมื่อนี้กับทายได้ประมาณนี้แหละส่วนนี้ให้เอซได้เห็นเนาะ เป็นงานแต่งแต่ว่าอยู่ในขั้นตอนข้อเจ้าสาวพี่น้องเนาะซารีนะ่ะทายการเดินทางในจุดนั้น,น,นก็คือเขตบ้านพะลองบ้านพะลองในี่เผาบรูที่มีความกว้างและหลายพี่น้องนะและการสิ่งที่โดดเด่นก็คือป่าไม่ถือดุมสมบูรณ์ตามที่ซีรีได้อัปเดตเป็นบางช็อตบางขั้นตอนในจุดนั้นนั่นคือเรื่องราวการข้อเจ้าสาวและเรื่องราวทางเมื่กา อย่างอีกขั้นตอนลายยางยู่พี่น้องเพื่อเสด็จแต่งเป็นทางการก็ยังอีกมือต่อต่อไปหรือเดือนต่อไปตามเขานัดไม่นี่ก็ยังอีกหลายเดือนพี่น้องเนาะเสด็จตกแต่งเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งและการที่สลีไทยท้ำนั่นก็นเป็นการเดินทางแหละไปฮอดบานของเจ้าเศ้าเงินคำที่เขาตกลงกับสลีกับพอ่อเสดีห,หูเล็กๆน้อยๆพี่น้องเนาะเนื่องจากว่าสลีบดไดทายจุดที่เขาไปอบรมกัน ก็มีแต่คำบอกเล่าของอทีมงานทางเจ้าบ้าอเพื่อนก็นอยากให้เจ้าบ้านันยูเฮือนของเจ้าสาวก็คืออ่าค่ายกับอ่าแต่งยูเฮือนของเจ้าบ้าเจ้าสาวพี่น้องเนาะแต่ว่าชี้แต่งเมื่อกันเราคงราคาอีกแบบหนึง่งพี่น้องเพื่อนก็นจากใดประมาณโอไลตเตอร์พี่น้องประมาณห้าสิบล้านนั่แหละเงินกีบแต่ว่ายูในขันข้นตอนคอทางสองฝั่งสองไฟแล้วกะ กลงไปน่าจะอยู่ในสิบหลานนี่แหละพี่น้องแต่ว่างัวค่อยตั้งหักอีกจุดนั้นการละลายขั้นตอนให้พี่น้องได้เข้าใจเอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสดีมือหน้าถ้าว่ามีจุดที่ถ่ายทําใดสําหรับคููหักทั้งสองนั่นก็สีเก็บภาพอีกครั้งหนึ่งพี่น้องคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนนี่คือส่วนถ่ายคลิปและจบคลิปเอาประมาณนี้พี่น้องจะรีบกลับบ้านฮอดบ้านฮอดเหือดนเลยได้ตอนนี้ทีมงานเพิ่นก็พากันเมื่อบ้านน้องกบแล้วคือจ้เบ้าพี่น้องเนาะ เ,เจอกันใหม่ในโะอกาสหน้าบาัดนี้สิอัปเดตอีกคลิปหน้าจุดนี้จุดเกา่าจุดที่ชลิไายทำสิดต่ออีกเดือนหน้าพี่น้องนาะก,การแต่งดองการเปิดตู้ก็มีอีกเดือนหน้าเอาประมาณนี้พี่น้องบัดนี้